สีขาวทำให้รู้สึกปลอดภัยกว่า เธอเชื่ออย่างนั้นเมื่อลืมตาขึ้นมาเจอเพดานสีขาวคุ้นตา เธออยู่ในชุดหลวมสบายสีชมพูพิมพ์ตราโรงพยาบาลหรู ไม่ถึง2 วันดี เธอต้องทิ้งรถรุ่นพี่ไว้ที่บ้านหลังนั้น แถมยังเวียนกลับมาใช้บริการโรงพยาบาลอีกแล้ว ทั้งยังเป็นโรงพยาบาลเอกชนเจ้าเดิมกับคราวก่อนด้วย ตื่นแล้วเหรอคุณโม โมลียังมึนหัวอยู่บ้าง ปฏิกิริยาตอบรับจึงเชื่องช้าอยู่สักหน่อย แต่ตัวเธอเบาสบาย พยาบาลน่าจะเป็นคนเช็ดตัวให้ ถึงจะไม่ดีเท่ากับการอาบน้ำแต่ก็ดีกว่าตัวเหนียวเหนอะหนะ เธอเอี้ยวศีรษะหันไปทางชายหนุ่มร่างสูงที่เพิ่งเปิดประตูเข้ามา เขาดูไม่ค่อยเนียบเหมือนทุกที ปกติเขาไม่ได้จัดทรงผมก็ยังดูออกว่าผ่านการหวี แต่คราวนี้มันยุ่งเป็นรังนก สวมเสื้อยืดสีเทากางเกงขายาวสีเดียวกัน เธอมั่นใจว่านั่นควรจะเป็นชุดนอน แม้ว่าเย็นย่ำป่านนี้น่าจะไม่ใช่เวลานอนก็ตาม คุณจิตธิวัฒน์ เรียกผมว่าวัด ชายหนุ่มบอก ขยับมายืนใกล้เตียง เธอเห็นใต้ตาเขาคล้ำอย่างคนอดนอน คุณวัด คุณพาฉันมาโรงพยาบาลได้ยังไง แล้วนี่ฉันเป็นอะไรไปคะ จิตธิวัฒน์จ้องเธอนิ่งไปพักหนึ่ง ไล่สายตาไปยังผ้าพันแผลบนศีรษะของเธอก่อนจะตอบว่า หัวคุณกระแทก คิดว่าน่าจะตรงกรอบประตู มีรอยเลือดติดอยู่ตรงนั้นนิดหน่อย ผมเพิ่งไปฟังผลสแกน MRI มา โชคดีสมองคุณยังปกติ ไม่มีเลือดออกทางสมอง อาจจะมึนหัวพักหนึ่ง แต่เดี๋ยวมันก็จะหายไป โมลีถามย้ำอีกคำถามซึ่งยังไม่ได้คำตอบ แล้วคุณพาฉันมาที่นี่ได้ยังไง ทำไมคุณแวะไปที่บ้าน ชายหนุ่มมีสีหน้าปั้นยากครู่หนึ่ง ผิดจากสีหน้านิ่งเรียบติดจะเย็นชาตามปกติ เขานิ่งไปนานคล้ายกับชั่งใจว่าควรช่วยหรือไม่ ทำไมคะ เล่าไม่ได้หรอ เปล่า มันแค่ดูไม่มีเหตุผล ชายหนุ่มบอก โมลียิ้มเซียวๆขณะเอ่ยว่า นี่ คุณยังเชื่อฉันเรื่องคุณจินเลย เล่ามาเถอะน่า ผมไม่รู้ คือเมื่อคืนผมไม่ได้นอนจนถึงเที่ยงคืน ดวลหมากรุก20 กระดานรวดกับเพื่อนที่อเมริกา ผมง่วงจนตาจะปิด แต่อยู่ๆก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา แล้วคิดว่าต้องไปที่บ้านหลังนั้น แค่ต้องไป แล้วก็เจอกับคุณ ชายหนุ่มพูดรวดเดียวจบ แววตาเขาบอกว่า แม้แต่เขาก็ยังไม่อยากจะเชื่อความรู้สึกของตัวเอง สัญชาตญาณอย่างนั้นหรือ หญิงสาวนึก และคงนึกต่อไปหากจิตธิวัฒน์ไม่ถามขึ้นมาก่อนว่า แล้วคุณล้มไปได้ยังไง พื้นที่ตรงนั้นไม่มีอะไรให้สะดุดได้ ท่าทางโมลีคล่องแคล่ว ไม่ได้ซุ่มซ่ามถึงขนาดจะสะดุดของเล็กๆน้อยๆ ล้มหัวฟาดไปได้ง่ายๆ อะ โมลีอุทาน เธอลืมไปเลยว่าล้มลงไปได้อย่างไร มันไม่ปกติ ฉันอ่านหนังสืออยู่ เธอเกริ่น สายตาเห็นเขาหยิบหนังสือเล่มบางจากโต๊ะสีขาวข้างหัวเตียง เล่มนั้นล่ะ คุณเอามันมาด้วยเหรอ ฉันกำลังอ่านมัน แล้วจู่ๆก็มีเสียงโครมคราม ฉันพยายามหาต้นเสียง แล้วจู่ๆก็ถูกผลักล้มคว่ำไปกระแทกกรอบประตู ก่อนสลบน่ะ ฉันได้ยินเสียง เสียงเหมือนคนวิ่งไปบนหินกรวดน่ะ ชายหนุ่มปั้นหน้าเคร่ง ตอนแรกเขานึกว่ามันเป็นแค่อุบัติเหตุ จึงไม่ได้สนใจเรื่องการแจ้งความแต่อย่างใด นี่มันอาชญากรรมเราต้องแจ้งตำรวจ มันอาจจะเป็นแค่พวกย่องเบา ไปแจ้งตำรวจ แล้วหลังจากนี้ถ้าอยากไปที่บ้านนั่นผมจะไปกับคุณด้วย นี่เป็นประโยคคำสั่งไม่ใช่ประโยคบอกเล่าคุณไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธ โมลีอ้าปากค้างพยายามหาข้อโต้แย้ง แต่เดี๋ยวเดี๋ยว คุณทำอย่างนี้ไม่ได้นะ ชายหนุ่มกอดอกไม่มีท่าทีผ่อนปรน โมลีพยายามยันตัวขึ้นนั่ง แต่ร่างกายยังต้องการการพักผ่อน จึงได้แต่นอนลงไปตามเดิม เธอมองเขาตรงๆอีกครั้ง แล้วนึกข้อเท็จจริงบางอย่างขึ้นมาได้ ถ้าฉันอยากไปวันทำงาน คุณจะพาฉันไปได้ยังไง คุณไม่ทำงานทำการหรือ เธอกอดอกบ้าง เพื่อแสดงให้เห็นว่าเธอจริงจังและไม่ต้องการคนไปรับไปส่งราวกับเด็กที่ใช้บริการขนส่งสาธารณะไม่เป็น ผมลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ มีหุ้นในธุรกิจหลายประเภท เงินทำงานโดยที่ผมไม่ต้องเข้าไปดูแลบ้างเป็นครั้งคราว ดังนั้นผมว่างเสมอเมื่อต้องการ จิตธิวัฒน์เอ่ย รอยยิ้มแนบมุมปากอย่างเหนือกว่า โมลีนึกถึงเรื่องตอนนั้น เธอกำลังจะเปิดหนังสือหน้าสุดท้าย แล้วก็หมดสติไปเสียก่อน ขอหนังสือฉันหน่อยค่ะ ปากเธอไวกว่าสมองจะทันคิด คุณควรพักผ่อน อย่าอ่านหนังสือเลย เขาว่าด้วยท่าทีที่โมลีมองว่าเริ่มเหมือนแม่แก่ขี้บ่น ฮือ เธอปฏิเสธ ฉันแค่อยากจะดูบางอย่าง หน้าสุดท้ายน่ะ อ่านไม่จบแล้วมันติดใจน่ะ โมลีให้เหตุผล ชายหนุ่มจึงหยิบหนังสือส่งให้เธอ หญิงสาวไม่รอช้ากรีดนิ้วไล่หน้า หนังสือพลิกอย่างรวดเร็วจากหน้าแรกไปจนถึงหน้าสุดท้าย เมื่อถึงแผ่นสุดท้าย มันก็หยุดพลิก ราวกับรู้ว่าเธอต้องการหยุดอยู่ที่แผ่นนี้ นิ้วเรียว ดังลำเทียน พลิกกระดาษไปสู่หน้าสุดท้าย โมลีชะงัก กระดาษหน้าสุดท้ายนั้นเรียงรายเป็นตัวอักษร ตัวอักษรภาษาไทย เขียนด้วยลายมือแบบเก่า เขียนด้วยปากกาหมึกสีน้ำเงินเข้มจนเกือบดำอย่างเป็นระเบียบ กลิ่นหมึกจางหายไปหมดแล้ว แต่กลิ่นกระดาษเก่าๆ ยิ่งมองเธอยิ่งขมวดคิ้ว จนรู้สึกปวดแปลบที่แผล เขียนอะไรไว้น่ะ จิตธิวัฒน์ชะโงกเข้ามาดูแล้วขมวดคิ้วตาม ไม่รู้สิคะ ภาษาไทยแต่ไม่เหมือนภาษาไทยเท่าไหร่อ่ะ เธอหันไปมองเขาเพื่อขอความเห็น ก่อนจะพบว่าใบหน้าของทั้งสองอยู่ห่างกันแค่ลมหายใจลอดผ่าน เห็นซีกหน้าด้านข้างของเขา ซีกหน้าด้านข้างของเขา จนเห็นผิวเนียนใส ถ้าจมูกโด่งกว่านี้คงชนแก้มขาวอมชมพูนั่นไปแล้ว ปฏิกิริยาตอบสนองของเธอคือขืนตัวออกมาหลังจากนิ่งไปวินาทีครึ่ง โมลีลอบถอนใจ ที่นี่ไม่ใช่ละครที่นางเอกจะจ้องหน้าพระเอกค้างอยู่เป็นนานเป็นชาติ มีอะไรครับ เขาถามเมื่อเห็นเธอแสดงอาการแปลกๆ เปล่า โมลีปฏิเสธ และพยายามหาเรื่องเบี่ยงประเด็นด้วยคำถาม นี่คือปริศนาของคุณทิโมธีหรือเปล่าคะ ถึงเขาจะเป็นลูกครึ่งไทยอเมริกัน แต่ผมคิดว่าเขาน่าจะเชี่ยวชาญภาษาอังกฤษมากกว่า ดังนั้นถ้าเขาเป็นคนคิดรหัสลับ เขาควรจะเป็นภาษาอังกฤษไหม ชายหนุ่มออกความเห็น ทว่าไม่ได้ตัดความเป็นไปได้ข้อใดไป แต่เขาเก่งภาษาไทย นี่ก็อาจจะเป็นไปได้ จริงอย่างที่คุณว่า โมลีพยักหน้าเห็นด้วย คุณได้มันมาจากไหน เขาถามขณะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปไว้หลายภาพ ตั้งแต่ปกหน้า ปกหลัง และหน้าที่มีข้อความปริศนา ห้องสมุดบนชั้นสองในบ้านหลังนั้นค่ะ โมลีตอบพลางมองการกระทำของเขา ชายหนุ่มร่างสูงยกโทรศัพท์หันหน้าจอมาทางเธอคล้ายเป็นสัญญาณบางอย่าง เบอร์โทร ผมจะส่งให้คุณ แล้วก็ไว้ติดต่อกันด้วย ไลน์ไม่ดีกว่าหรอ โมลีโพล่งถามอัตโนมัติด้วยความงก ปกติถ้าไม่เป็นเรื่องด่วน เธอมักจะติดต่อด้วยแอปพลิเคชันการสื่อสารที่ให้บริการโดยไม่คิดเงิน แค่มีอินเทอร์เน็ตก็ใช้ได้แล้ว แล้วก็ชะงักเมื่อนึกขึ้นได้ว่าเธอเพิ่งพูดว่าจะให้ช่องทางการติดต่อที่ผู้ชายที่เธอเพิ่งรู้จักไม่ถึง3 วัน จิตธิวัฒน์ยิ้ม เขารู้ตัวว่าช่วงนี้ยิ้มบ่อยเป็นพิเศษ จากนั้นก็เอ่ยว่า เอามาทั้งสองอย่างนั่นล่ะ สุดท้ายเธอก็ต้องบอกไลน์ ID พร้อมหมายเลขโทรศัพท์ นาทีต่อมาก็มีเสียงเตือนมาตรฐานดังขึ้นจากโทรศัพท์ของเธอ ซึ่งอยู่ที่โต๊ะข้างเตียง คุณถ่ายรูปทำไมในเมื่อเราก็มีเล่มจริง โมลีถาม เธอรู้สึกว่าเขาต้องการอะไรบางอย่างจึงต้องถ่ายรูปเก็บไว้ ผมอยากจะแน่ใจอะไรบางอย่าง ผมขอเอาหนังสือเล่มนี้ไปตรวจสอบก่อน ชายหนุ่มหยิบหนังสือใส่กลับไว้ที่เดิม อธิบายเพิ่มเติมไปด้วย เมื่อสังเกตเห็นแววกังขาในดวงตากลมโตเหมือนลูกกวางคู่นั้น ผมมีเพื่อนทำงานตรวจสอบอะไรพวกนี้ได้ เขาอธิบายสั้นๆ แต่คนฟังมีท่าทีตื่นเต้นดวงตาลุกวาวเมื่อถามย้ำให้แน่ใจ แบบ CSI หน่วยพิสูจน์หลักฐานน่ะหรอ ทำนองนั้นแหละ จิตธิวัฒน์ไม่ได้อธิบายมากกว่านั้น โมลีต้องนอนพักในโรงพยาบาลอีกคืนหนึ่ง แม้เธอจะรู้สึกว่าตัวเองสบายดีเมื่อฟื้นขึ้นมาสักพัก ทั้งที่ความจริงแพทย์เจ้าของไข้ก็อนุญาตให้กลับบ้านได้ แต่ผู้ชายเผด็จการคนหนึ่งสั่งให้เธอนอนพักรอดูอาการให้แน่ใจ พอเธอแย้งก็ว่าให้เธอใช้ประกันให้สมเบี้ยค่าที่จ่ายไปแล้ว เอะอะก็ให้นอนโรงพยาบาล นี่คุณเป็นหุ้นส่วนโรงพยาบาลหรือไงเนี่ย จิตธิวัฒน์ยิ้มรับโดยไม่โต้เถียง โมลีรู้สึกว่ารอยยิ้มนั้นน่าหมั่นไส้มาตะหงิดตะหงิด ที่ทำงานเก่าของเธอมีงานหนักเป็นช่วงๆ ส่วนใหญ่จะทำงานเข้าออกตามเวลา แต่เมื่อถึงช่วงที่เรียกว่าพายุ งานจะโหมกระหน่ำเข้ามาราวกับพายุ เหมือนที่พวกเธอเรียกมันกันเล่นๆ พนักงานจะยุ่งจนแทบไม่ได้กลับบ้าน หรืออาจอยู่กินนอนที่ออฟฟิศ พนักงานทุกคนอดทนรีบทำงานให้เรียบร้อย แลกมาด้วยค่าล่วงเวลาจำนวนมาก ซึ่งเป็นกำลังใจให้พนักงานอย่างพวกเธอทำงานต่อไป แต่ก่อนเธอก็เคยเป็นแบบนั้น คิดว่าบราลีก็เพิ่งผ่านพายุอีกลูกมาเหมือนกัน แม้แววตาจะดูเหนื่อยอ่อน กลิ่นสบู่อ่อนๆหอมรื่น แสดงว่าเธอกลับไปอาบน้ำมาแล้ว หลายครั้งที่เธอไปพักที่คอนโดของบราลี ในอดีตนี่ก็เพราะพายุงานพวกนี้นั่นเอง บราลีตรงเข้ามาไถ่ถามอย่างเป็นห่วงเป็นใย และยืนกรานอีกเสียงให้เธอไปแจ้งความให้เรียบร้อย ขอโทษนะคะ โมเอารถพี่ลีไปทิ้งไว้ที่บ้านหลังนั้นอีกแล้ว โมลีบอกกับรุ่นพี่ของตน บราลีส่ายหน้าเป็นเชิงไม่เป็นไร พี่รู้จ้ะมันเป็นอุบัติเหตุ เมื่อเช้าก่อนมาเยี่ยมวัดพาพี่แวะกลับไปเอาแล้วจ้ะ บ้านหลังนั้นสวย แต่เปลี่ยว อยู่ในเมืองแท้ๆ แต่เงียบอย่างกับอยู่ป่า บราลีบ่น นี่โมแน่ใจนะว่าอยากจะย้ายไปอยู่บ้านหลังนั้น โมลีนิ่งไป คืนก่อนที่เธอจะไปทำความสะอาด ทั้งสองปรึกษากัน โมลีคิดว่าอย่างไรเธอก็ได้บ้านหลังนั้นเป็นมรดก เมื่อทนายแจ้งกลับมาว่าการโอนย้ายเรียบร้อย เธอก็ตั้งใจว่าจะย้ายไปอยู่ที่นั่น เพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนบราลีอีก แน่นอนว่าหญิงสาวไม่ได้เล่าถึงของแถมสุดพิเศษที่มีเพียงหนึ่งเดียวในบ้านหลังนั้นให้บราลีฟัง เมื่อเกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้น บราลีไม่สบายใจ และต้องการให้แน่ใจว่ารุ่นน้องจะเปลี่ยนความคิดเสียใหม่ ผมเห็นด้วยกับลี จิตธิวัฒน์แทรกขึ้น เพื่อไม่ให้โมลีโต้แย้ง เขาจึงหันไปพูดกับบราลีแทน ฉันจะมารับส่งโมลีเอง ถ้าเขาต้องการจะจัดการดูแลบ้านหลังนั้น ไว้เรื่องต่างๆลงตัวก่อนค่อยคิดเรื่องย้าย บราลีนิ่ง เป็นเชิงว่ายอมรับ เมื่อมีสองเสียงเจ้าของบ้านตัวจริง แต่หัวเดียวกระเทียมลีบไร้คนสนับสนุน จึงได้แต่จำยอมทำตาม ทั้งคู่ขึ้นรถของจิตธิวัฒน์เพื่อกลับคอนโด ทั้งสามนั่งอยู่บนรถ ต่างคนต่างคิดเรื่องแตกต่างกัน ชายหนุ่มคนเดียวในรถพ่วงหน้าที่คนขับรถนั่งนิ่งเงียบ ตลอดเส้นทางมีแต่เสียงเพลงคลาสสิกคลอทั่วทั้งรถ โมลีคิดว่านิสัยนั้นถ่ายทอดมาจากพ่อและปู่ของเขา จะว่าไปจากที่รับฟังเรื่องราวจากจินสุจี เธอคิดว่าจิตธิวัฒน์นั้นเป็นคนนิ่งขรึมเหมือนพ่อเขา แต่ไม่เก็บกดเคร่งเครียดอย่างพ่อของเขา อาจจะเพราะเขาโตขึ้นมาในที่กับพ่อแม่ที่ไม่เข้มงวดเผด็จการอย่างปู่ของเขา โมลีเปิดโทรศัพท์เห็นข้อความทักจากบราลีตั้งแต่เมื่อวาน นั่นไม่สำคัญ เมื่อบราลีมาเยี่ยมด้วยตนเอง แต่อีกการสนทนาหนึ่ง ชื่อผู้ใช้ไม่คุ้นเคย แต่เธอรู้ว่าเป็นใคร มีคนอยู่คนเดียวที่เพิ่มเธอเป็นเพื่อนในรายชื่อ เมื่อเปิดเข้าไปในข้อสนทนานั้นก็เห็นภาพถ่ายที่ส่งมา เธอจัดการบันทึกรูปภาพนั้นเอาไว้ในความจำเครื่อง ส่วนบราลีนั้นกำลังพิจารณาความเป็นไปได้ เธอใช้ชีวิตช่วงไฮสคูลในโรงเรียนมีชื่อที่อเมริกา ก่อนจะเดินทางไปเรียนต่อมหาวิทยาลัยที่อังกฤษ ช่วงเวลาที่เป็นเพื่อนร่วมชั้นกับจิตธิวัฒน์ทั้งสองสนิทกัน เขาเป็นลูกครึ่ง ยินดีที่จะเป็นเพื่อนกับเด็กผู้หญิงเอเชีย เด็กผู้หญิงเอเชียที่ไม่ได้ถือสัญชาติอเมริกันเสียด้วย จิตธิวัฒน์เป็นคนดัง เขาเรียนเก่ง เป็นนักกีฬาโรงเรียน ถึงจะนิ่งเงียบไปบ้าง แต่ก็เป็นที่รักในกลุ่มเพื่อน ทำให้เธอมีเพื่อนมากขึ้น ไม่รู้ว่ามีผู้หญิงมากมายแค่ไหนหลงใหลเขา แต่เขาค่อนข้างที่จะเฉยชา มีครั้งนี้ที่เขาดูสนใจผู้หญิงคนไหนเป็นพิเศษ เพราะมีเพื่อนที่เมืองไทยไม่มาก ปกติเขาจะเก็บตัวอยู่ในคอนโด ทำงาน แล้วก็ออกไปตะลอนเที่ยวไปทั่วประเทศ คราวนี้เขาเสนอตัวไปรับไปส่งรุ่นน้องของเธอด้วยตัวเอง บางทีบราลีคิดในใจ เร็วๆนี้เธออาจจะมีข่าวดีไปกระจายในกลุ่มเพื่อนที่อเมริกาแล้วก็ได้ รถเลี้ยวเข้ามาจอดที่หน้าคอนโด บราลีนั่งอยู่ฝั่งซ้ายจึงก้าวลงไปก่อน เมื่อโมลีจะตามลงไปก็ต้องชะงัก โมลีหันไปมองเขา ตาสองคู่สบกัน เธอเห็นเขาเอี้ยวตัวจากที่นั่งคนขับ ยื่นมือมาหาเธอ จิตธิวัฒน์อึ้งไปกับการกระทำของตนชั่วแวบ ก่อนที่เขาจะสงบลง สัมผัสอุ่นบนข้อมือ เขาไม่ได้ฉวยข้อมือเธอไว้ เพียงแต่แตะเบาๆอย่างสุภาพ โมลีถามเขาด้วยสายตา อย่าเพิ่งคิดมาก นอนพักเยอะๆ แล้วก็ ระวังอย่าให้แผลเปียกน้ำ เขากำชับด้วยน้ำเสียงนุ่มเบา ทว่าได้ยินชัดเหมือนกระซิบอยู่ข้างหู โมลีรู้สึกว่าพวงแก้มของตนร้อนผ่าว หวังว่าเธอจะไม่หน้าแดงให้เขาเห็น ได้แต่ตอบไปเพียงคำเดียว ค่ะ บราลีมองภาพนั้น น่าลุ้นจริงๆด้วยคู่นี้